ถอดดูข้างในมีอะไร ใช้ตัว เอ็ม ซี ยู หรือสมองกลแบบเป็น ไอ ซี ไม่ใช่เป็นแบบหยดดำ คุณภาพดีกว่าหยดดำ
โพเทนชิโอมิเตอร์ ไว้ปรับความแม่นยำ อาร์ หมายถึง Resistor ทำหน้าที่จำกัดกระแส C แบบเซรามิก ทำหน้าที่กรองความถี่
เอส จี เอ็ม แปดห้าห้าหนึ่ง เอ็กซ์ เอส แปด สองศูนย์ศูนย์เจ็ด ซี
ไอ ซี เบอร์ เอส จี เอ็ม แปดห้าห้าหนึ่ง เป็น ไอ ซี ที่ทำการขยายที่มีความแม่นยำสูง ใช้ไฟในการทำงาน สองจุดห้า โวลต์ ถึง ห้าจุดห้า โวลต์ เป็น ไอ ซี แปด ขา การใช้งาน สามารถใช้วัดอุณหภูมิ เซ็นเซอร์แรงดัน วัดกระแสด้วยความแม่นยำ เครื่องชั่ง ELECTRONICS วงจรขยายเสียง เครื่องมือการแพทย์ ขยายสัญญาณเทอร์โมคัปเปิล ทดสอบอุปกรณ์มือถือ
แปดห้าสี่หนึ่ง
ไอ ซี เบอร์ เอ ดี แปดห้าสี่หนึ่ง มีห้าขา เป็น ไอ ซี ขยายสัญญาณทั่วไป เป็นแบบอนาล็อก
ที เอส หกห้าห้าสอง ซี อี หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ
เอ เอ็น หกห้าห้าสอง เป็น ไอ ซี แปด ขา เป็น Dual Operational Amplifier เป็นตัวขยายสัญญาณแบบคู่ นี่ก็คืออุปกรณ์ที่อยู่ภายในตัว ไอ ซี ไอ ซี เบอร์ แปดห้าสี่หนึ่ง ไอ ซี เบอร์ เอ ดี แปดห้าสี่หนึ่ง มีห้าขา เป็น ไอ ซี ขยายสัญญาณทั่วไป เป็นแบบอนาล็อก
ส่วนตรงนี้ก็คือ buzzer
เป็นลำโพงส่งเสียงติ๊ดๆ ส่วนตรงนี้ก็คือ C แบบอิเล็กโทรไลต์ ทำหน้าที่เก็บประจุหรือเป็นแบตเตอรี่สำรอง
ส่วนตรงนี้ก็เป็นทรานซิสเตอร์ หนึ่ง เอ เอ็ม
ทรานซิสเตอร์ หนึ่ง เอ เอ็ม หนึ่ง เอ เอ็ม ก็คือโค้ดของอุปกรณ์ ก็คือทรานซิสเตอร์เบอร์ สามเก้าศูนย์สี่ ก็คือทรานซิสเตอร์เบอร์ สามเก้าศูนย์สี่ L ก็คือขดลวด ทำหน้าที่ด้านความถี่
ตรงนี้ก็คือความต้านทาน ส่วนตัวนี้ก็คือ พี ที ซี
ถ้าตัวมันเย็นความต้านทานจะต่ำ แต่ถ้าตัวมันร้อนความต้านทานจะสูง ทำหน้าที่ป้องกันการวัดผิดพลาดในกรณีเช่น ถ้าวัดพลาดแล้วไปวัดเอาไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้ามา ตัว พี ที ซี ก็จะเกิดความร้อนสูง ทำให้ความต้านทานสูง เพื่อป้องกันแคลมมิเตอร์เสียหาย
ตัวนี้จะเป็น วี อาร์ อย่าไปไขมัน ระวังสายแพรดู พี ที ซี ก่อนเบอร์อะไรนี่ก็คือที่เสียบสายโพรบตรงนี้ก็คือหน้าสัมผัสของ Selector ตัวเลือกย่านต่างๆ ส่วนตรงนี้ก็คือจอแสดงผล ส่วนตรงนี้ก็เป็นปุ่ม select เลือกฟังก์ชัน ตรงนี้ก็คือปุ่ม Hold Min Max แล้วก็ Del Zero ตัวนี้ก็คือก้ามปู จะมีสายแพร แล้วก็สายไฟออกมา ตรงนี้จะมีจุดจุดสองจุด เป็นแบตลบและแบตบวก สังเกตจะมีสปริง ต่ออยู่กับขั้วบวกลบ ให้ใส่ตัวนี้เป็นตัวหลังสุด
UNI-T รุ่น UT สองศูนย์สี่ Plus ตัวนี้ จากการรีวิวแล้ว น่าใช้มากครับ พัฒนาจาก สองศูนย์สี่ เดิมมากเลยทีเดียว สนใจสั่งซื้อหรือดูข้อมูลได้ที่ลิงก์ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอนี้ ส่วนคลิปใหม่ผมจะวางไว้ท้ายวิดีโอนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ